สนับสนุนโดย นมพาเลตความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง และบีมอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจิตสัมผัสบันเทิงครับเช้าวันพุธที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเปิดตัวกันอย่างคึกคักนะครับกับเพลงกองพันพี่มากพระโขนงครับผม นะก็หลายคนคงประทับใจกับบทเพลงนี้นะครับในตัวละครนะฮะที่ได้เล่นไปนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ถือว่าถล่มทลายเลยนะครับสำหรับพี่มากพระโขนงตอนนี้ก็คือพันล้านไปแล้วนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเปิดมาคึกคักในเช้าวันนี้แบบนี้นะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าวันที่ห้านั้นตรงกับวันอะไรนะครับผม ในวันที่ห้ามิถุนายนของทุกปีนะครับเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกซึ่งเป็นวันที่เราควรทำอะไรนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับที่ในขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่ากำลังย่ำแย่ลงทุกวันทุกวันเราจะสังเกตได้ว่าจะมีปรากฏการณ์ต่างๆนะครับที่มาทำให้พวกเราได้เห็นว่าตอนนี้ธรรมชาติเขาถูกทำลายมากขึ้นอาทิเช่นนะครับผมอาทิเช่นก็คือว่าเขาเนี่ยเริ่มมีภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเริ่มนะฮะร้อนขึ้นฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลอากาศหนาวก็หนาวรุนแรงบางประเทศน้ำท่วมหนักเลยเจอพายุหนักเลยนะครับนั่นก็คือผลมาจากที่ หิมะขั้วโลกเหนือละลายนะครับผมก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรืออากาศร้อนขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากการกระทำของมนุษย์โดยทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆทั่วโลกจึงให้ความสำคัญแล้วก็เลือกวันนี้เป็นวันที่พวกเราทุกคนควรใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่ะคุณผู้ชมครับเราเปิดด้วยเรื่องราวดีๆวันนี้หรือก็มีเรื่องดีๆของเหล่าศิลปินดาราในวงการบันเทิงนะครับมาเสิร์ฟให้คุณเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับออขอเชิญชวนกันก่อนนะฮะข่าวดีวันพรุ่งนี้นะครับใครที่อยากจะไปร่วมงานเปิดตัวหนังสือทำไมชีวิตต้องติดกรรมหกนะครับผม สามารถไปร่วมได้นะครับวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับในเวลา บ่ายสามโมงนะครับที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ เราไปร่วมทำกิจกรรมกันนะฮะให้เตรียมร้องเพลงไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็ไปพบกับริวได้นะครับส่วนจังหวัดอื่นๆนะฮะให้ดูตามตารางที่ขึ้นทางด้านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ทำไมชีวิตต้องติดกรรมหกตอนกระจกส่องกรรมนะฮะใน ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับผมผู้ที่ไปร่วมงานนี้นะครับในแต่ละภูมิภาคนะครับก็จะได้รับหมอนที่ระลึกนะครับเป็นรูปริวแล้วก็เป็นตัวอักษรมงคลให้ด้วยเอาไว้ใส่ในรถติดตัวไปไหนมาไหนนะครับมีแค่ที่ละสองท่านเท่านั้นนะครับที่จะได้รับไปนะฮะเพราะฉะนั้นรีบๆไปลงทะเบียนแล้วกันครับอ่ะไปกันเยอะๆนะฮะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากแนะนำเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมดีๆแล้วนะครับวันนี้มีหนังอีกหนึ่งเรื่องครับมาแนะนำนะฮะเรียกว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับภาพยนตร์นี้ตอนนี้นะฮะกำลังจะเข้าฉายในบ้านเราแล้วนะครับเป็นหนังที่ต้องบอกว่าสุดไซไฟด้วยนะครับเป็นผลงานของสองพ่อลูกนะครับที่มาร่วมกันแสดงนะครับผมเป็นการเตือนให้มนุษย์เรานั้นรักธรรมชาติมากขึ้นรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองครับผมเอาละครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงเราไปดูตัวอย่างหนังกันเลยครับ มิถุนายนนี้เช่นเดียวกันนะครับนำแสดงโดยวิลสมิธนะฮะแล้วก็เจเดนสมิธนั่นเองนะครับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพ่อลูกที่เกิดขึ้นเมื่อนายพล ไซเฟอร์เลสนะครับกับลูกชายคีไตนะฮะ ที่แทบจะไม่สนิทกันอย่าง เหมือนกับพ่อลูกทั่วๆไปนะครับผมจากการที่
Crash landing.
พ่อยุ่งกับการทำหน้าที่และก็งานตลอดเวลานะครับจำต้องมาต่อสู้เพื่อความอยู่รอดร่วมกันเมื่อพวกเขานั้น
Two confirmed survivors.
ประสบอุบัติเหตุ
This is not training.
ติดอยู่บนดาวโลกที่มนุษย์ทอดทิ้งไปเสียนานนะครับจนกลายเป็นดาวลึกลับแล้วก็กลายเป็นดาวที่อันตรายนั่นเองนะฮะซึ่งจากการ
This is a class one quarantined planet.
ที่
We will be facing are real.
ไซเฟอร์นะครับบาดเจ็บทำให้คีไตต้องเป็น คนคอยดูแลพ่อของเขาพร้อมกับ
Everything on this planet has evolved
เป็นผู้นำ
to kill humans.
ในการหาทางรอดจากสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน นั่นเองนะครับ
Every single decision you make
และสิ่งนี้เองครับที่เป็นบททดสอบว่าคีไตนั้น
could be life
มีความสามารถ มากพอที่จะเป็นทหารเหมือนพ่อ
or death. But if we are going to survive this,
ได้หรือ ไม่นะครับ ผม และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะความสำคัญของพ่อลูกนั้นจะค่อยๆก่อตัวขึ้นจาก
you must realize that fear
เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกที่มนุษย์ได้ถูกทอดทิ้งไปนั่นเองนะครับมีสถานการณ์ต่างๆทำให้
is not real.
ทั้งพ่อและ
It is a product of thoughts you create.
ลูกนั้นต้องผจญ เรื่องราวไปด้วยกันครับคุณผู้ชมเรื่องนี้น่าดูมาก
Now, do not misunderstand me.
นะฮะนี่ นี่เป็นตัวอย่างหนังนะฮะเราดูไปก่อนนะครับ
Danger is very real. But fear is a choice. Do you know where we are?
No, sir.
This is Earth.
เอาละครับคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้นะครับวันที่หกนี้นะฮะเข้าฉายแล้วนะครับกับ After Earth นะครับผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าจะเตือนมนุษย์เราได้เป็นอย่างดีนะครับตอนนี้เราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้เราทำมาหากินบนโลกใบนี้เราก็ต้องมาช่วยกันอนุรักษ์มิฉะนั้นแล้วนะครับมันอาจจะเหมือนโลกในอนาคตที่วิลสมิธนั้นเขาต้องการถ่ายทอดให้ผู้คนทั่วโลกหันมาใส่ใจดูแลโลกใบนี้นั่นเองนะครับอ่ะไปดูกันได้ครับสนุกสนานแน่นอนครับผมเอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะฮะสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช jitsampas ครับส่วนจดหมายนะฮะคุณผู้ชมส่งมาได้เช่นเคยนะครับโดยส่งมาที่รายการจิตสัมผัส สี่ห้าเก้า ซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด แขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ครับส่วนใครวันนี้นะฮะที่อยากจะพูดคุยกับริวสดๆในรายการนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก แปด ห้า สอง แปด และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก แปด ห้า สอง เก้า ครับส่วนทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะก็เช่นเคยครับพิมพ์ทีวีเว้นวรรคตามด้วยชื่อวันเดือนปีเกิดปีนักกษัตริย์เวลาเกิดและเรื่องที่ท่านจะร่วมสนทนาหนึ่งคนหนึ่งเรื่องเท่านั้นแล้วส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับส่วนใครที่จะติดตาม Instagram ของริวนะครับสุด Exclusive ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ อาร์ ไอ อี ดับเบิลยู อันเดอร์สกอร์ ดับเบิลยู พี ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เปิดตัวมาด้วยเพลงพี่มากพระโขนงนะครับยกทัพกองพันต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะนำหนังทำเงินครับจากทั่วโลกเลยรวมถึงในประเทศไทยด้วยครับนำมาย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีหนังเรื่องใดได้ภาพยนตร์เรื่องใดบ้างที่สามารถติดอันดับทำเงินทั่วโลกแล้วก็เป็นหนังที่หรือเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมไปตลอดกาลครับเอาเป็นว่าเราไปพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้านะฮะเรามาดูจัดอันดับหนังทำเงินกันครับ
สนับสนุนโดย นมพาเลตความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง และบีมอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้หญิง